สวัสดีครับวันนี้เรามาซื้อกระดาษทราย เพื่อที่จะทำสเก็ตบอร์ด ง่ายๆเจอแล้ว เรามาดัดแต่งกันนะครับ ซื้อกระดาษทรายหน่อย ซื้อกระดาษทรายหน่อยมะ
คะกระดาษทรายเบอร์อะไรคะ
เนี่ยเบอร์เนี้ย เบอร์ที่ซื้อเมื่อวาน
มันเบอร์อะไรเหรอ
เก้าสิบเซนครับผม
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아. 꿈에서 깨 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나
สำคัญที่สุดนะครับ เส้น ที่เราขีดไว้วางให้ตรงตำแหน่งตัวนี้นะครับ ให้ตรงตำแหน่ง กับสเก็ตบอร์ดนะครับวางให้ตรง
우리 다시 돌아 갈 까 돌 아 갈까
แล้วเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ดึงตัวนี้ ขึ้นมาเลย เออ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 따. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 따따따따따 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself.
ไปก็ได้